ถ้างั้นพี่ช่วยผมได้ไหมพี่
ได้บอลอยากได้กี่คนอ่ะบอลอยากได้ได้แบบเอาแบบ
เนี้ย ครั้งสุดท้ายอ่ะ
ตั้มวันไหนอ่ะเออบอลบอลอยากได้วันไหนคือจะตีวันไหนดีวะเออ
ขอแค่ครั้งเดียวพี่แค่นั้นเองอ่ะผมอยากสนุกอีกครั้งหนึ่งอ่ะผม ไม่ได้เล่น story แล้วรู้สึกสนุกมานานแล้วมันดราม่าอยู่ตลอดพี่ก็น่าจะรู้สึกแล้วได้ไหมตั้ม กูคงไม่ต้องไปชวนมึงถึงที่เนาะ แต่กูแค่ถามมึงคำเดียวว่าได้ไม่ได้แค่นั้นเองยุคสมัยมันก็ผลัดเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะ แต่ประเทศมันก็แค่ยุคยุคหนึ่งอะยุคนี้ต้องยกให้ gen STAR TOWN ขึ้นแท่นอะ พี่แค่แค่เนี้ยแค่ผมอยากมาชวนพี่ว่าพี่ไปช่วยผมได้ไหมศึกเนี้ยแค่ครั้งสุดท้ายของผมแล้วอะในชื่อไดมอนด์เฮดอะ
ได้น้อง ได้อยู่แล้ว ได้เดี๋ยวพี่ชวนน้องๆไปด้วยเลยอยากได้ใครอยากได้อะไร พี่ชวนได้หมดมันไปหมดอ่ะพวกไอ้บอสไอโฟนก็อยู่ใช่ไหมล่ะไอโฟนก็อยู่ยุคแรกๆนี่
ใช่พี่
ไอ้ภูมิ
ไอโฟนไอเมฆไอเมฆอะไรพวกเนี้ย
ไอ้เมฆก็อยู่อยู่หมดอ่ะ มันได้อยู่แล้วมันไปกันอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าอยากใครได้เพิ่มหรืออะไรเงี้ยพี่แบบได้หมดอ่ะน้องมันพร้อมไปช่วยหมดทุกคนอ่ะ
เนี่ยแหละพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปจัดการสล็อตแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกพี่แต่วันนี้ผมกลัวไม่ทันเพราะพี่มีซ้อมผมเลยรีบมาหาพี่ก่อน
เออใช่วันนี้พี่มีฟ้องกับดูไว้น่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่
อืม
ถ้างั้นพี่ช่วยผมได้ไหมพี่ เนี้ย
ได้บอลอยากได้กี่คนอ่ะบอลอยากได้ได้แบบเอาแบบ
ครั้งสุดท้ายอ่ะ
ตั้มวันไหนอ่ะเออบอลบอลอยากได้วันไหนคือจะตีวันไหนดีวะ
น่าอีกสองวันพี่เรามีเวลาแค่สองวันนะ
วันที่ห้าเนี่ยเหรอ
ใช่พี่ว่างว่างหรือเปล่าจริงๆมันเลื่อนได้นะถ้าเกิดว่าไม่ว่างอะ
อ๋อวันที่ห้าคือวันที่ห้าหรือวันที่หกพี่ไม่ก็คือตียาวเลยใช่ไหม
ใช่พี่ยาวเลย
เอาจริงเมื่อวาน
มันไม่จบอยู่แล้วมันไม่จบง่ายอยู่แล้วพี่
เมื่อวานอ่ะ
ถ้าพี่ไม่ว่างพี่ก็ทำธุระ
เมื่อเมื่อวานอ่ะมีไอ้นี่มา มีอเล็กอะมาหาพี่ก็คือก็จะมาเล่นที่นี่เหมือนกันแต่อเล็กบอกวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยแต่ยังไม่ firm เหมือนกันแต่ชัวร์ๆก็คือเห็นอเล็กบอกวันที่ห้าที่หกไม่รู้ว่าวันไหนอ่ะ
ผมว่าน่าจะ น่าจะได้เลื่อนหรือเปล่าเพราะว่าผมกำลังจะไปร้านไปชวนพวกบิ๊กโจ๊ก เหมือนกันเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก็ได้อันนั้นก็เคลียร์เคลียร์นี้ให้มันอันนี้ก่อนก็ได้
ก็จะไปชวนน้องๆผมมาเหมือนกันนะตรงนั้นนะ
ก็ก็ดีเหมือนกันนั้นก็เคลียร์ story ของบอลก่อนก็ได้อันนั้นก็เลื่อนได้อยู่แล้วล่ะไม่น่ามีปัญหา
ได้พี่
เออ
ขอแค่ครั้งเดียวพี่แค่นั้นเองอะผมอยากสนุกอีกครั้งหนึ่งอะผม ไม่ได้เล่น story แล้วรู้สึกสนุกมานานแล้วมันดราม่าอยู่ตลอดพี่ก็น่าจะรู้สึกเหมือนเดียวกันผมไปแหละ feel แบบแต่ก่อน
อืม
สเก็ต
เองฮิโร
มัน
ฮิโรชิเข้าข้างในแล้ว
ชิเข้าวงในละ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอตามอ่ะบอลแล้วถ้าสมมติพวกเกินเอาคนเก่าๆไปหรืออะไรไปอ่ะ
มันเอาไปแล้ว
พี่พี่ถามหน่อยว่าถ้าไปสุดท้ายอ่ะเหมือนกับ แอล เค เขามีปืนก็เยอะนี่แล้วเราจะดันปืนได้เหรอ สู้กับเขาได้หรือเราสู้แบบเราแบบใช้ปืนเท่าที่ที่มีอ่ะ
น่าจะเท่าที่มีพี่
อืมถ้าเท่าที่มีเราอยากสู้เท่าเท่าที่เราไหวก็ก็ได้แต่ถ้าบอลอยากชนะพี่ว่ามัน
มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่
เรื่องปืนก็สำคัญ อืม
เพราะว่า Diamond Head อะไม่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ชนะพี่เราแค่สู้เท่าที่เราแบบ สู้เพราะตอน ตอนตอนตอนที่เกิด Diamond Head ขึ้นมาพวกผมก็ไม่ใช่แก๊งที่ใหญ่โตหรือเป็นแชมป์อีสปอร์ตอะไรนะพี่ผมก็แค่ขี้แพ้ไก่ตั้มสองคนนะ ก็เลยมีแก๊งเราขึ้นมา
อืม
ตอนเราอยู่แรกๆที่นี่แรกๆเราก็ยังโดน เอฟ ดี ตอนเราไปอยู่วัดเราก็ยังไปโดนด้วยกันเลยพี่
อืมนั่นแหละ
เราไม่ใช่แก๊งที่ชนะเว้ยแต่ผมแบบ แค่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราอะตอนเราแก่เราอาจจะได้นั่ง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 คุยกันก็ได้ว่าเออ
ได้ยังไงก็นะ นั่นก็นั่นก็เอา feel แบบไอ้นี่ไปเลยทุกคนก็กลับไปเล่นเหมือนเดิม
เราเราเล่นเกม เคยเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมแค่อยากได้ความรู้สึกนี้เฉย เพราะ FiveM มันก็
ได้
นั่นแหละไม่ได้ตลอดไปอะพี่พี่ก็น่าจะรู้มันก็เป็นยุคอะ แค่ยุคนี้เราได้เล่นด้วยกัน
โอเค ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่
ได้พี่ขอบขอบคุณมากนะพี่เกตขอบคุณพี่เกต
ได้ได้ครับบอลยินดีครับน้องได้ได้เอาไว้เจอกันที่นู่นนะ
ได้พี่ ได้พี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเจอกันพี่ผมขอไปเตรียมตัวให้เรียบร้อยมากกว่านี้เดี๋ยวผมมีอะไรผมทักไปนะพี่ได้พี่
โอเค ได้ครับ โอเคครับครับครับ
โอเค สู้เท่าที่มี สู้เท่าที่มี มันอาจจะเป็นรองเรื่องของแต่ก็มันทำอะไรได้ที่ไหนอะมัน มันก็ต้องตามยถากรรมอะน้องมันก็สู้เท่าที่มีอะ สู้เท่าที่สู้ไหวอะ ก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นอะ แล้วได้ไหมตั้ม กูคงไม่ต้องไปชวนมึงถึงที่เนาะ แต่กูแค่ถามมึงคำเดียวว่าได้ไม่ได้แค่นั้นเอง ตั้ม แค่แค่นิดแค่แค่แค่มึง ตอบกูอะได้ไม่ได้อะกูไม่เป็นไรก็ช่างแม่งอะ กับมึงอะกูได้เสมออะ ได้เพื่อนกูจะรอนะเว้ยเฮีย เรามาเละไปด้วยกันดีกว่าไอสัตว์กูจะลาวงการแล้วของจริงเลย กูรู้สึกว่ากูแบบถ้าถ้าเกิดกูกูทำสองอย่างอะกูไม่ไหว กูกูกูไม่มีเวลาให้แก๊งแล้วก็แก๊งเขาก็แบบ แบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลามีเรื่องมีอะไรกูก็ไม่ได้ไปคุยกับแก๊งเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะรู้สึกแบบ ไม่อย่างนั้นก็ได้อะแบบรู้สึกแบบ ไม่ได้มีใครบอกไม่ได้มีใครบอกไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็เละแบบนี้กูเลยพอละ อืม เดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวกูจะรีบไปเคลียร์สล็อตนี่แหละ ตอนนี้กู แม่งแบบตายไปครึ่งนึงแล้ว อืม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจทั้งทั้งค่ายดำ TikTok แล้วก็ไอ ค่ายม่วงด้วยนะครับขอบคุณมากจริงแม่งกำลังใจเยอะมาก หัวใจกดรัวมาก มันไม่มีใครเข้าใจหรอกถ้าผมทำธุรกิจไปด้วยอะ ถ้าผมทำเซิร์ฟไปด้วยผม ผมอยู่อยู่อยู่ อยู่หน้าบ้านอยู่หลังบ้านไปด้วยผมผมมันไม่มีใครเข้าใจผมหรอกเว้ยพี่อาร์ตใจเย็นๆพี่ผมว่า อย่าเพิ่งถึงมืออาร์ตวันแท็บดีกว่า เดี๋ยวมันจะจบไวไป อืม เดี๋ยวมันจะจบไวไป ส่วนน้องๆในวันเปอร์เซ็นต์ก็ผมก็ ไม่รู้ว่าใครจะอยู่อยู่บ้างแต่ผมก็ไม่ว่าพวกมันหรอกเพราะว่า มันเป็นการการดูแลของผมที่ผมดูแลไม่ทั่วถึงเองอ่ะผมไม่ได้มีเวลาให้พวกมันอ่ะ เป็นหัวหน้าแก๊งมันไม่ได้มีเวลาให้แก๊งอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นนะถูกแล้ว อืม เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละมันเป็นความผิดของผมเองนี่แหละ ที่ไม่ได้ดูแลพวกมันแล้วก็ไม่ได้อธิบายให้มันเข้าใจ
Tell me, tell me, is life just a playground? Think you're the real deal, honey, and someone will always look out for you. But wake up, baby, you're so totally deluded. You'll end up old and lonely if you don't get a bullet in your head.
โอ้โหกูมาอยู่อะไรตรงนี้นี่ มากวนสตีนคนแน่เลย โอเครีบไปก่อนแล้วกัน เรามียาไหมวะ เรามียาปะ
อลิสรักพี่บอลนะคะ
อุ้ย โอ้ยขอบคุณมากครับโอ้ยขอบคุณสองร้อยยี่สิบสองบาทจากอเล็กขอบคุณมาก
ธงขายของ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ผมมาแค่คนแก่คนนึงอ่ะน้องมันยุคนี้มันยุคเด็กๆสมัยใหม่เว้ยผม ผมหมดแบบเขาเรียกอะไร ยุคสมัยมันก็ผลัดเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะ แต่ประเทศมันก็แค่ยุคยุคหนึ่งอะยุคนี้มันต้องยกให้เจน STAR TOWN ขึ้นแท่นอะ เจนหลักผมมันไม่ได้ขนาดนั้นอุ้ยขอบคุณเป็ดครับ ผงเป็ดคืออะไรอะอุ้ยขอบคุณครับ อืมเหมือนโรนลโดอะตอนนี้ผมเป็นโรนเหมือนโรนลโดอะ เหมือนพวกเมสซี่อะ แล้วรถก็แรงมากเลยเนี่ยนะบอกว่าจะไปถึงที่เนาะ รถนี้ คือขอบคุณขอบคุณนกเป็ดครับนกโข่งครับขอบคุณครับคืออะไรอ่ะ เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณฟ้าใจครับโหวันนี้ไม่คิดว่าฟ้าใจจะมาไม่ได้เห็นหน้านานเลย คิดถึงสมัยนั้นมากเลยเนาะฟ้า สมัยนั้นคือเป็นสมัยที่สมัยที่พี่แบบรู้สึกว่าแบบ พี่โคตรมีความสุขการเล่นเกมแหละ ในตอนนั้นน่ะมันอาจจะมีเรื่องที่เครียดบ้างแหละเวลาแก๊งเราโดนนั่นโดนนี่มา โอ๊ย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 ตีกับอินเวดตีกับอะไร
ขอโทษครับเฮีย
เรียกกูเฮียสภาพกูขับรถเนี้ย แย่งข้าวหมากินอยู่นะ โอ้โห ประชาชนเมืองลาด มีใบขับขี่หรือเปล่าว่าแต่ละคนนะ กูขับรถโง่ๆเนี่ยกูขับก็ขับถูกเลนนะเว้ย กูยังโดนชนอีกเหรอเนี่ย
ขอเพลงไดมอนด์เฮดหน่อยครับ
ได้เดี๋ยวผมจะลงเพลงอัลบั้มสุดท้ายให้ด้วย เดี๋ยวผมจะลงเลยน่าจะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วน่าจะไม่ได้ทำลงแล้ว เดี๋ยวจะพวกพี่สเก็ตนั่นแหละที่เขาจะทำลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยพวกเพลงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะลงลง YouTube ให้ฟัง เพลงสุดท้ายของ Diamond Head ก็
กำลังใจนะคะพี่บอลอลิส
อุ้ย อุ้ยขอบคุณครับ อุ้ยขอบคุณห้าร้อยบาทครับขอบคุณครับ อุ้ยขอบคุณกำลังใจดีๆครับ แต่มาแม่งได้กำลังใจทุกตลอดเลยเนี่ย ขอบคุณมากจริงขอบ